สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสสิริสครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำกันครับหลังจากที่ช่วงเมื่อคืนวันศุกร์นะครับราคาทองคำก็ยังคงโดนแรงขายกดราคาปรับตัวลงมานะครับหลังจากที่พยายามดันราคาขึ้นทดสอบแนวต้านแต่ก็ไปได้เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะข้ามไปมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับก็โดนแรงขายกดราคาปรับตัวลงมาก่อนที่จะมาทำราคาโลที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
พระราหูย้ายราศีจุดเปลี่ยนดวงชะตา บูชาทอง เทวดานพเคราะห์คุ้มครองดวงชะตา ประทานพร ให้สำเร็จสมหวัง ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม บูชาเพียง หนึ่งพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนถึงสามครั้งด้วยกันโดยครั้งล่าสุดฝั่งขายอยู่ สามหมื่นสามพัน กับห้าสิบ ซื้ออยู่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเปลี่ยนแปลงประมาณลบห้าสิบส่วนราคาของทางออสสิริสฝั่งขายอยู่ สามหมื่นสามพัน กับสามสิบเก้า ซื้ออยู่ สามหมื่นสามพันแปดสิบสี่ นะครับปรับเปลี่ยนประมาณลบหกสิบเก้าตัว spot อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ยังไม่มีการประกาศตัวเลขนะครับก็จะไปเริ่มมีการประกาศในช่วงวันอังคารที่ สิบสี่ นะครับช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอติดตามดูอีกทีนึงนะครับว่าตัวเลขจะเป็นบวกหรือเป็นลบต่อราคาทองคำนะครับมากันที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยห้าเหรียญจุดเจ็ดห้า นะครับโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับรอบหลังถือว่าก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาได้นะครับหลังจากที่ปรับตัวลงไปแล้วแล้ว test ในส่วนของโซนแนวรับไม่หลุดนะครับถ้าเราดูในส่วนของกราฟรายวันก็จะเห็นได้ว่าเป็นกรอบที่ราคาเนี่ยมา test ในส่วนของกรอบในอดีตนะครับเป็นกรอบที่ราคาเนี่ยเคลื่อนไหวโซนนี้ครับแล้วก็ฟอร์มตัวดีขึ้นไปและปัจจุบันเนี่ยลงมา test ตรงนี้ครับก็คือไม่หลุดต่ำกว่าโซนนี้ครับไม่หลุดต่ำกว่าโซน หนึ่งร้อยสี่เหรียญจุดแปดห้า นะครับตรงนี้ก็มีแรงซื้อดันค่าเงินดอลลาร์แข็งค่ากลับขึ้นไปนะครับซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยมองว่าถ้าขยับขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมา test ในส่วนของโซนแนวต้านหลักนะครับก็คือเป็นต้านที่ราคาเนี่ยฟอร์มตัวนะครับแล้วก็ปรับหลุดลงไปเนี่ยครับแล้วก็ณปัจจุบันขึ้นมา test แล้วตรงโซนเนี้ยหนึ่งร้อยห้าเหรียญจุดเก้าสาม เก้าสามนะครับก็มองว่าถ้าสามารถเบรกขึ้นไปได้ตรงนี้ก็มีโอกาสแข็งค่าต่อแต่ถ้ายังไม่ผ่านอาจจะมีสลับย่อมาแต่สลับแล้วถ้ายืนตรงนี้ได้ก็มองว่าทิศทางเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะดันราคากลับขึ้นไปได้อยู่เหมือนกันครับมาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับตอนนี้อยู่ สามสิบ หกจุดศูนย์หก นะครับตอนนี้ก็โดยรวมถือว่าค่าเงินบาทก็อ่อนค่ากลับมายืน สามสิบหก บาทขึ้นมาได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูครับว่าในส่วนของโซนถัดไปเนี่ยค่าเงินบาทจะเบรกได้หรือไม่นะครับซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยหลังจากที่ราคาเนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าลงมานะครับเราก็จะเห็นว่าปรับตัวแข็งค่าลงมาเนี่ยแล้วสามารถฟอร์มตัวโซนเนี่ยครับแล้วสามารถเบรกกรอบนะครับโซนแถวสามสิบห้าอ่า สามสิบห้าจุดหกศูนย์ ขึ้นมาได้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าพอเบรกขึ้นมาได้เนี่ยราคานะครับก็มีแรงซื้อดันอ่อนค่าขึ้นมานะครับรวมไปถึงนะครับราคามีการนะครับฟอร์มขึ้นมาแล้วก็มีการปรับย่อลงมาก็จริงแต่ก็ไม่หลุดกรอบเนี่ยครับกรอบที่เขาฟอร์มตัวแล้ว รักษาหรือสะสมแรงซื้อครับเราฟอร์มตัวลงมาแล้วไม่หลุดตรงนี้ก็เลยดันราคาหรือดันอ่อนค่ากลับขึ้นมาได้นะครับแต่เมื่ออ่อนค่ามาแล้วก็ต้องดูว่าถัดไปนะครับว่า step ถัดไปเนี่ยเขาจะสามารถที่จะอ่อนค่าได้ต่อหรือไม่ก็ต้องดูครับว่าจะสามารถเบรกกรอบเนี่ยครับเป็นกรอบเดิมในอดีตที่ราคาพยายามดันขึ้นไปช่วง สามสิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับโซนแถวเนี้ยไม่ผ่านนะครับแล้วก็มีการปรับย่อหรือแข็งค่าลงมาดังนั้นณปัจจุบันก็ต้องดูครับว่าค่าเงินบาทเองจะฟอร์มตัวสามารถเบรกได้หรือไม่ถ้าเบรกได้ก็มีโอกาสอ่อนค่าต่อครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านจริงก็อาจจะสลับแข็งค่ากลับมา test ในส่วนของโซนแนวรับก่อนครับ สำหรับ spot ราคาทองคำนะครับตอนนี้อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับก็เริ่มย่อลงมาเล็กน้อยนะครับซึ่งโดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าตั้งแต่ช่วงท้ายสัปดาห์มาราคาทองคำก็ยังถือว่าในส่วนของทางขึ้นก็ยังคงลำบากอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะดันราคากลับขึ้นไปมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าแรงขายยังกดดันราคาอยู่นะครับตรงนี้ก็เลยมองว่าทิศทางเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับย่อได้อยู่นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าก่อนหน้าในช่วงท้ายสัปดาห์ตั้งแต่ช่วงคืนวันพฤหัสนะครับราคาเนี่ยหลังจากที่ลงมา test เนี่ยครับโซนนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นกรอบที่ลงมาสะสมแรงซื้อตรงนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เหรียญแล้วก็ดันกลับขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงคือวันพฤหัสนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า เหรียญโซนเนี้ยประมาณหกสิบแปดเหรียญหรือไงเนี่ยนะครับประมาณขึ้นมาเนี่ยไม่ผ่านแล้วก็รอบหลังเมื่อคืนวันศุกร์ หนึ่พันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญไม่ผ่านนะครับตรงนี้ก็เลยโดนแรงขาย กดราคาปรับตัวลงมาบวกกับว่าหลุด หนึ่พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เหรียญก็คือในส่วนของโซนนี้ครับก็คือฐานของเขาฐานแนวรับหลุดลงมาตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงมาทำราคาโลที่ หนึ่พันเก้าร้อย แถวๆสักสามสิบเหรียญนะครับแถวๆนี้ครับ อ่าลงมา หนึ่พันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญตรงนี้ตรงนี้นะครับก็มีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็เลยมองว่าทิศทางเนี่ย โดยภาพรวมนะครับณตอนนี้ถือว่าราคาทองคำเนี่ยก็ฟอร์มตัวในลักษณะของในส่วนของ แนวโน้มขาลงหรือในภาพของการปรับฐานลงมานะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องดูครับว่าถัดไปเนี่ยในส่วนของกรอบแนวรับเนี่ยครับเป็นกรอบที่ราคาเคยมา test ในส่วนของอดีตที่ผ่านมาโซนนี้นะครับสะสมแรงซื้อแล้วก็ดันราคากลับขึ้นไปได้นะครับดังนั้นก็ต้องดูณปัจจุบันว่าราคาเนี่ย จะมีการปรับตัวกลับลงมาแล้วจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญหรือเปล่านะครับให้เต็มที่เลยก็คือช่วง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับถ้าหากปรับตัวลงมาแล้วยังยืนได้ตรงนี้ฟอร์มตัวลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับรวมไปถึงในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราดูคร่าวๆเนี่ยมันเป็นลักษณะ Divergence ก็คือเริ่มขัดแย้งอาจจะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับลุ้นว่าจะดีดกลับขึ้นไปดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบและรับความเสี่ยงได้ถ้าภายในวันเนี่ยมอง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญครับก็คืออยู่ประมาณช่วง สามหมื่นสามพัน ถ้วนจนถึง สามหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ มองว่าถ้าลงมาแล้วไม่หลุดตรงนี้ลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปแต่ถ้าหลุดต่ำกว่ามากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญตรงนี้ต้องพิจารณาการตัดขาดทุนออกไปก่อนครับ แล้วก็ในทางกลับกันถ้าราคาดีดกลับขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าต้องบอกแล้วว่าเทรนเป็นเทรนขาลงมองว่าถ้ามีการฟอร์มตัวแล้วดีดกลับขึ้นมาได้ตรงนี้ก็ยังคงแนะนำว่าให้แบ่งขายหรือทยอยขายทำกำไรครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ สามหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ สามหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ รวมไปถึงท่านผู้ฟังที่อาจจะมีการเข้าราคาไว้แล้วนะครับก็มองว่าตรงนี้ลุ้นตรงที่ว่าบาทอ่อนกลับขึ้นมาช่วยแล้วก็ลุ้นว่าถ้า spot ดีดกลับขึ้นไปเนี่ย ก็จะบวกทำกำไรขึ้นมาได้เนี่ยตรงนี้ก็ยังคงแนะนำให้แบ่งขายหรือทยอยขายทำกำไรครับ เพราะว่าจนกว่าจะเบรกโซนนี้ครับโซนที่เขาหลุดลงมาได้เนี่ยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญถ้าฟอร์มตัวแล้วเบรกขึ้นไปได้ตรงนั้นค่อยไปขายแนวต้านด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่อยากรับความเสี่ยงนะครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นจุดที่ มันเป็นกรอบ อ่าตาม step ครับเนี่ยครับ เป็นกรอบที่ฟอร์มตัวแล้วก็ดีขึ้นไปฟอร์มตัวดีมามันก็บ่งบอกว่าราคาเนี่ยถ้ามีการปรับตัวลงมาสมมติปรับตัวลงมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะย่อลงไปได้อีกดังนั้นสำหรับคนที่ยังไม่อยากรับความเสี่ยงนะครับมองว่ารอในภาพแบบนี้ครับก็คือเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นเทรนขาลงมาตลอดนะครับแล้วมารอบหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาย้ำในส่วนของโซนแนวรับครับ ย้ำย้ำก็คือไม่หลุดแล้วแล้วดีดกลับขึ้นไปนะครับจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดในการเขาซื้ออาจจะซื้อแพงจริงแต่คือบ่งบอกว่าราคาเนี่ยมันไม่หลุดแล้วเริ่มกลับมามาขึ้นนะครับเริ่มมีแรงซื้ออย่างเงี้ยเราค่อยเข้าไปซื้อก็ได้ครับ ค่อยกลับเข้าไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่อยากรับความเสี่ยงรอการกลับตัวครับ อ่าหรือตรงแบบเนี้ย อ่าภาพนี้ก็ได้ครับ เราก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยครับ อ่าเนี่ย เห็นไหมครับตรงนี้ลงมาเลยลงมาเสร็จแล้วมันไม่ลงต่อแล้วเนี่ยมันย้ำแนวรับดีขึ้นไปย่อกลับลงมาเนี่ยครับตรงนี้เป็นจุดในการก็ซื้อจุดในการก็ซื้อแล้วก็ดีขึ้นไป นะครับอันนี้ภาพให้เห็นภาพคร่าวๆว่าถ้า ถ้าดูตรงนี้มันมองว่ายังไม่อยากรับความเสี่ยงก็ต้องรอดูครับชะลอว่ามันจะ ฟอร์มตัวได้หรือเปล่าแล้วค่อยเข้าซื้อนะครับแต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็ให้เต็มที่ครับกรอบนี้มันไม่ควรหลุดต่ำกว่ากรอบนี้แล้ว เพราะแม่งมันจะปรับฐานจะเป็นการปรับฐานหลุดต่ำกว่าโซนเก้าร้อยไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับแล้วก็จุดขายนะครับก็สรุปนะครับสำหรับภาพ อ่าก็สรุปนะครับสำหรับภาพทิศทางราคาทองคำเนี่ยก็ยังคงมองว่าแรงขายยังคงชนะตลาดนะครับยังมีโอกาสปรับตัวหรือว่ากดราคาให้ราคาทองคำเนี่ยมีการย่อตัวได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของโซนนะครับนะครับลุ้นว่าถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญลงไปเนี่ยก็ลุ้นที่ราคาครับฟอร์มตัวแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับผมครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ